สวัสดีครับ วันนี้ปอนก็พาเพื่อนมาเที่ยววัดเจดีย์เหลี่ยมนะครับ หรือวัดกู่คำหลวงนะครับ พระวังตาลสารพีนะเห็นไหม เห็นเจดีย์เหลี่ยมไหมครับ สวยๆเนาะ สวยมาก ขอบอกไปเดินเข้าข้างในกัน ข้างในก็จะมีร้านขายของอะไรนะครับ นี่เห็นไหม เจดีย์เหลี่ยมสวยมาก วันนี้ฟ้าเป็นใจเนาะสวยๆนะครับ องค์เจดีย์เหลี่ยมนะครับ ในวัดเจดีย์เหลี่ยมเนาะ สวยงามมาก เห็นไหม เป็นเจดีย์เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้นนะครับ อาจจะ เขาอาจจะเรียกห้าชั้นหรือหกชั้น ปอนก็ไม่แน่ใจเนาะ ให้เพื่อนนับดูแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคำบูชากราบไหว้ขององค์เจดีย์เหลี่ยมนะครับ อันนั้นก็มีพระวิหารด้วยเนาะ เดี๋ยวจะพาไปนะครับ สุภาพสตรีห้ามเข้านะครับ สุภาพสตรีห้ามเข้าเนาะ องค์ เอ่อ เจดีย์เหลี่ยมนะครับ นี่ เดี๋ยวปอนวนวนวนดูให้นะครับ ว่าจะประมาณไหนเนาะ เดินวนๆรอบองค์เจดีย์เหลี่ยมนะครับ เห็นไหม สวยหรือเปล่า อื้อหือ อ่ะ ย้อนแสงให้ดูหน่อย นั่นนะ อืม แดดก็ร้อนมากเลยนะครับ นี่ องค์เจดีย์เหลี่ยม ให้ดูมุมนี้ชัดๆแล้วกันเนาะ นะครับ ตรงนี้คงจะเป็นบ่อน้ำ ใช่ บ่อน้ำ นี่นะครับ องค์เจดีย์เหลี่ยม นะครับ ด้านนี้ก็จะองค์เจดีย์เหลี่ยมก็จะหันหลังให้กับ พระวิหารนะครับ นี่เป็นด้านหลังองค์พระวิหารเนาะ